นี่ นอกจากจะเป็นนักร้องเสียงดีมีคุณภาพแล้วนะคะ ยังมีความสามารถด้านดนตรีอีกด้วยนั่นก็คืออย่างที่บอกไปว่าตีกลอง นี่คือเล่นใน iPad ได้ด้วย
ครับ
คือปกติเราเล่นกลองจริงจังอยู่แล้วป่ะคะ
ปกติเราเคยเล่นกลองจริงครับแล้วแล้วก็พอย้ายเข้ามาที่กรุงเทพแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้เอากลองมาครับเคยเคยมีอยู่ช่วงที่ว่าเราร้องเพลงไม่ได้แล้วเราก็เลยไปเล่นวงครับเล่นวงกับเพื่อนๆ
อ๋อ ทำไมถึงร้องเพลงไม่ได้อ่ะ
เสียงเสียงแตกครับตอนนั้นเสียงแตกใช่
อ๋อ ช่วงแบบเสียงแตกหนุ่มงี้อ๋อ
ใช่ น่าจะประมาณสิบแปดปีหน้ามั้งครับก็คงคงคงจะลงมากกว่านี้
เด็กมากเลยอ่ะ ต้องบอกว่าเข้าสู่การทำงานสายนี้เร็วมากๆ แล้วก็เลยหันเหไปด้านตีกลองซะมากกว่า
ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมาได้โชว์ความสามารถในการตีกลองแล้วบ้างไหมคะ
ตีกลองก็ล่าสุดครับหลังจากที่ไม่ได้ตีมาสองปีครับก็ได้ไปตีที่งานแปงอวอร์ด
อ๋อเหรอ
แปงอวอร์ด
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดคลิปดูหน่อยแล้วกันว่าไปตีกลองที่แบกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอเสียงหน่อย
ออนซีออนซีอะไรมาเสียบเออเอามือมือ ออนที่ใส่
อู้ นี่ นี่เลยนะคะนี่คือตีกลองไปด้วยร้องไปด้วย เป็นไงบ้างตอนนั้นถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราโชว์สเต็ปเต็มตีกลองเราเลยป่ะ
ครับ ครับเป็นครั้งแรกที่ ออกสื่อด้วยครับตีครั้งแรก
อืมก่อนที่จะไปโชว์เนี่ยฝึกซ้อมนานไหม
ฝึกซ้อมเพราะเยอะนานพอสมควรครับเพราะว่าด้วยความที่ไม่ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่เล่นกลองก็จะมีพี่ๆใน
อืม ค่ะ
ไอแอม
ค่ะ
นะครับกลายเป็นโชว์ที่หลายๆคนคงจะประทับใจในวันนั้นครับ
เชื่อได้อย่างนั้นเลยทีเดียวค่ะแล้วเริ่มจากน้องนนท์ตีกลองเนี่ยทำไมอะไรทำให้เราถึงอยากจะเป็นตีกลองอย่างที่บอกตอนนั้นร้องเพลงไม่ได้ทำไมถึงมาเลือกกลอง
เพราะเราตอนนั้นพอเสียงแตกว่า เราเลิกที่จะร้องเพลงเลยครับ
อืม
เราเราคิดว่า เราคงร้องเพลงไม่ได้แล้วแหละ แล้วเราก็จะไม่จับอะไรที่มันเป็นเมโลดี้เป็นเสียงดนตรีแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
พอเรารู้สึกเราพอเราจับเมโลดี้ปั๊บเราอยากร้อง
อยากร้องเพลงอ๋อ
อยากร้องแล้วเราก็เหมือนรู้สึก แต่เราทำไม่ได้แล้วไงครับร้องไงครับร้องช่วงนั้นแบบ
เออ
dark มากเริ่ม
แล้วเราซึมซับการร้องเพลงตั้งแต่อย่างที่บอกปหนึ่ง มาจากไหนทำไมถึงเลือกที่จะร้องเพลงทำไมถึงชอบรักที่จะร้องเพลง
ครับ ทำไมถึงรักที่จะร้องเพลง คนเราไม่มีเหตุผลที่จะรักสิ่งใดสิ่งหนึ่งบนโลกนี้ผมรู้สึกว่า
อืม
ผมรู้สึกว่าบางทีการปลูกฝังครับ
ค่ะ
การปลูกฝังด้วยความที่ตอนเด็กๆอย่างอย่างที่บอกว่าบ้านผมโตติดกับร้านขายเครื่องดนตรี
อืม
ร้านคาราโอเกะ
อืม
ร้านเกมข้างบ้านก็ชอบเปิดเพลงอะไรเนี่ยครับแล้วก็เรารู้สึก
อืม
มันมันคงดีถ้าเกิดโลกใบนี้เดินไปทางไหนแล้วมีเสียงเพลงเปิดอยู่ตลอดเวลาเราเลยรู้สึกเราอยากจะเป็น
อืม
คนนั้นเราอยากจะเป็น ผู้สร้างเพลงเพลงหนึ่ง แล้วก็ปล่อยไปแล้วก็คนไหนเดินไปว่ามีเพลงของเราคอยอยู่ บางทีอาจจะช่วยเสริมสร้างโลกของเขาให้มันน่าอยู่ยิ่งขึ้นได้
มีความสุขมากยิ่งขึ้นก็เลยเป็นที่มาแต่ว่าก็เริ่มลูกทุ่งก่อนเพราะคุณพ่อชอบลูกทุ่ง
ครับ ครับ ครับ
แล้วตอนนั้นเรารู้ได้ไงว่าเราจะเป็นนักร้องที่แบบเสียงเราจะได้หรือว่าตอนนั้นเราร้องไปตอนเด็กๆโดยที่แบบเอ้ยเราสนุกกับการร้องเราไม่ได้คิดอะไร
มันมันมันไม่จำเป็นว่า เราทำออกมาแล้วต้องต้องดัง
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เคยต้องการแบบทำออกมาแล้วต้องดัง แต่ต้องการทำออกมาแล้วต้องดี
อ
เรารู้สึกืแค่นั้น
ม
ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิท
ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆก็คือเกิดจากครอบครัวที่รักในเสียงดนตรีแล้วก็ร้องเพลงกันมาตั้งแต่เด็กเลย
ครอบครัวครับ ครับ
หลังจากนั้นก็หันมาตีกลองนอกจากกลองมีเครื่องดนตรีหรือว่าความสามารถอื่นๆในด้านดนตรีที่ทำได้อีกไหมคะ กีตาร์
ด้านดนตรีได้ครับกีตาร์ก็ได้บ้างครับกีตาร์
อย่างที่บอก
กีตาร์เปียโนก็นิดนิดเดียวครับนิดเดียวมากๆครับช่วงนี้
อืม แต่สุดท้ายเราก็ยังชอบกับการร้องเพลงมากที่สุด
ครับผม
แล้วตอนนี้เราเจอแนวเพลงของตัวเองหรือยังว่าแนวเพลงไหนที่มันใช่กับตัวเรามากที่สุด
ตอนนี้ก็คงจะเป็นป๊อปกับโซลที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำแต่ว่าถ้าถามว่าเราเราชอบที่จะร้องแบบไหนเราชอบร้องป๊อปโซล
อืม ค่ะ
ชอบชอบที่จะฟังแบบไหนลูกทุ่ง อาร์ แอนด์ บี ฮิปฮอป
เอาง่ายๆคือนนท์ชอบชอบทุกอย่างเลย <laughs> นนท์ทำได้หมดเลย
รู้สึกน่าจะเป็นอย่างนี้ ใช่ผมผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่า สุดท้ายแล้วแนวไหนๆมันก็เพลงครับ
อืม
มันก็มีความไพเราะของมันแต่ว่าตอนนี้ก็คงจะทำเป็นป๊อปโซลออกมาก่อนครับแต่เร็วๆนี้อาจจะได้ดูอีกหลายๆแบบครับ
คาดหวังยังไงบ้างคะกับเพลงที่เราเพิ่งปล่อยออกมาให้คนได้ฟังกัน
คาดหวังยังไงบ้างเฉพาะช่วงที่ปล่อย teaser ไป แล้วก็มีมีคนให้ความสนใจเยอะขนาดนั้นมันก็เกินความคาดหวังเราแล้วเรา
อืม
เรารู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้วสำหรับผลงานที่จะออกไป ในเมื่อเราเราวางวัตถุดิบไว้ดีแล้ว ผลลัพธ์มันจะดีสักแค่ไหน แต่ขอให้มันดีเอาไว้มันก็พอใจแล้วสำหรับเรา
ชอบน้องนนท์ตรงที่ว่าเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบเจ็ดใช่ไหมคะตอนนี้แต่ว่าในการพูดของนนท์นนท์จะมี
ครับสิบเจ็ดครับ
เขาเรียกว่าการเปรียบเทียบการแฝงด้วยอะไรบางอย่างที่มันทำแล้วมันแบบเฮ้ยมันเกินเกินตัวอายุสิบเจ็ดจริงๆอะ
ครับ
ร้องเพลงปกติแบบที่ร้องอยู่ทุกวันก็ร้องไปแล้วนะคะตีกลองก็ตีให้ดูไปแล้วด้วยไหนล่ะกับการร้องเพลงลูกทุ่งที่บอกว่าร้องมาตั้งแต่เด็กมีให้ดูไหมคะกับการร้องลูกทุ่งในแบบฉบับของน้องนนท์
ครับ ก็ วันนี้ก็จะยกคลิปครับ ตอนที่แข่ง The Voice มานะครับ ก็จะเป็นรอบคาถามหานิยมครับ
ค่ะ
ก็ลองดูนะครับ
ค่ะ
โอ
โอ้โห
จะเป่าคาถามหาระรวย โดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์
โอ้โห ตอนนี้รู้สึกเหมือนโดนคาถาของน้องนนท์เนี่ยนะคะทำให้หลงหัวปักหัวปั๊มไปแล้วด้วย ตอนตอนนี้ค่ะ พักกันก่อนแป๊บหนึ่งดีกว่านะคะ ไปดูพี่ซีในช่วง ไอ ที Friends กันก่อน เดี๋ยวกลับมารู้จักน้องนนท์มากขึ้นแน่นอนกับไลฟ์สไตล์ของน้องนนท์ค่ะ
จะเสกคาถาลงหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน